สวัสดีเช้าวันปีใหม่นะครับบรรยากาศเย็นๆที่เมืองกาสี พอทุกคนดูแต่ก็เงียบนะครับเมื่อคืนไม่มีเฉลิมฉลองอะไรกันที่มันอึกกระทึกคึกโครมหรอก ก็เป็น บ้านชนบทที่เงียบๆเมืองกาสีนี่จะอยู่ ทาง ภาคเหนือนะครับ ออกมันยังเป็นเวียงจันทน์อยู่นะยังเป็นพื้นที่เวียงจันทน์อยู่ ก็ใกล้กับหลวงพระบางนะครับมันจะอยู่ระหว่างวังอ่าวังเวียง กับหลวงพระบาง ทางถนนเส้นสิบสามเหนือ โอ้ยดูบรรยากาศตอนเช้าอ่ะ เย็นๆนะครับแล้วอ่าผมจะขับรถนี่ผมจะโดนไอหมอก เรื่อยๆ เดี๋ยววันนี้จะพาไปเที่ยวตลาดหน่อย ไปดูตลาดหน่อย ตอนนี้แปดโมงกว่าแล้วนะครับ อากาศก็ยัง เย็นๆอยู่เลยนะครับที่นี่ โอ้ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็กำลังขึ้น เดี๋ยวจะพาไปดูตลาดไม่รู้มันจะวายหรือยังนะสำหรับเช้านี้ครับ เห็นไหมครับพระอาทิตย์กำลังขึ้นแล้ว เมืองอันเงียบสงบ ก็ตลาดก็ปกติแล้วก็จะมันใกล้เขาอะภูเขามันเยอะแถวนี้นะครับ พอภูเขาเยอะแล้วก็มันจะมีของป่า มันหน่ออะไรมั่งไม่ใช่เฉพาะหน่อไม้นะครับทุกคนมันจะมี หลายๆหน่อเหมือนกัน ป่ะอุ้ยตลุกกลุ่มคือหลายแท้นี่ไหม โอ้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 แหม ว้าดปุ่นนะ ฉลองปีใหม่นี่ต้องกินเบียร์ปกติเขาก็กินกันอยู่แล้วนะครับคนที่นี่ เขาก็กินเหล้ากินเบียร์กันส่วนมากกินเบียร์แหละ ก็ถือว่าชมบรรยากาศบ้านเมืองด้วยโอ้พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ทางนั้น อันนี้ก็เป็นน้ำหลีกนะครับเนี่ย เป็นขัวน้ำหลีกนะนี่ นะ พูดนะ นี่ไงตลาดถึงแล้วนะครับ ผมเคย เคยมาถ่ายรีวิวตลาดที่นี่ครั้งหนึ่งแต่ว่า คลิปผมมันโดน มันโดนลิขสิทธิ์อ่ะ โอ้เขาต้องมารดน้ำอย่างนี้นะ เนื้อ สองโมงกว่า นู่นนะตลาดอยู่ข้างล่างนู่นนะครับ เราก็จะไปนู่นแหละลงไปดูเป็นตลาดเล็กๆที่เห็นข้างบนนั่นเป็นทางรถไฟนะครับน่ะ เป็นทางรถไฟลาวจีนนะครับ ก็ก็ยกขึ้นเหนือระดับอย่างนั้นเพื่อให้รถวิ่งได้ นะไม่ต้องตัดถนนผ่าเมือง เนี่ยครับทางลงตลาดก็จะมีที่ค่าจอดรถนะค่าจอดรถจาก ตอนเข้านี่ไม่ต้องจ่ายนะต้องเราต้องจ่ายตรงขาออก อ๋อ เดี๋ยวนี้มีทำเป็นที่ฝากรถด้วยนะ ดู นี่ดูทางนี้เขาเอารถอีแต๊กอะนะครับมาเที่ยวตลาดกัน เนี่ยครับจุดนี้เขามาซื้อของตลาดกันเดี๋ยวผมจะพาชมนะครับ บรรยากาศตลาด ตอนนี้สายแล้วนะแต่แดดก็เพิ่งจะออก ก็จะมี ผักพื้นบ้าน ก็จะวางขายกันประมาณนี้นะครับเป็นตลาดกาสีตลาดภูคำนะครับถามแม่แล้วว่าตลาดภูคำ เคยมาครั้งหนึ่งแต่ก็ติดลิขสิทธิ์ไปแล้ว ขอเบิ้ง อันนี้หอยอย่างไหม หอยจี้ หอยจิ๊บจี้ป้ามันคืออันใหญ่แท้
เอออันเนี้ยก็มีอันน้อยก็มี
อันน้อยก็มีเนาะ
อ๋อน้อยก็มี
โอ้ไปเอาจังไดนี่
เอาอยู่นอก
โอ้อยู่หนองน้ำธรรมชาติเลยเนาะ ป้าด เอาไปเฮ็ดจะได้กิน
เอาไปต้มแล้วก็จุส้มจุแจ่ว
โอ้โอ้จุแก้วเนาะ
อ่าแจ่วส้ม
หอยจี้
อ่า
โอ้
ซื้อจนไม่เท่าได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวขอส้มกันย่างเลาะกัน อันนี้เป็นเทาเนาะ
ไข่ไข่ทับแล้วอันนี้นะไปแล้วก็ล้างตึมน้อยนึงแล้วก็ออก หมกกิน
ไข่
อ่าไข่ไข่นั่นนั่นนี่แม่แม่แม่ทับแล้วแล้วอันนี้นะ
โอ้อันนั้นอันเดียวกันว่ะ
เออเดียวกัน มันบ่ได้ไล่ใช่ไหมบ่ได้ทับเพื่ออันนั้นนะ
โอ้เดี๋ยวขอเบิ่งอันนี้ดูมัน อันนี้เขาเอื้อนไข่เนาะ
ไข่แม่นล่ะ
ไข่ เออมันคนละอันกับเทาอ่ะ
แม่นคนละอันอันนี้มันออกนำมังหิน
มันอยู่น้ำจังไหนกะ
อยู่นำมังหินติดมังหิน
ติดหินเนาะ
แม่น
มันเป็นไข่ไข่น้ำ
เออแม่นล่ะ
เขาเฮ็ดกินคือเทาบ่บัดนี้
บ่เฮาเฮ็ดหมก
โอ้นี่เฮ็ดหมก
แม่นเขาเจ้าเฮ็ดหมกขายหมกขาย
ปาด เออว่ะ หาจะเคยเห็นด้วยนี่ เป็นไข่ มันจะเหมือนเหมือนเหมือนแพลงก์ต้นนะครับที่มันอยู่กับก้อนหิน
เออ ก้อนหิน
เออ
ขี้ไข่ก้อนหิน
ประมาณนั้นเนาะ
มันไม่ขี้ไข่คน
บ่แม่นนั่นเทาเนาะแต่มันคือกันแน่กับเทาเนาะ
เออ
เออคือกัน
ถ้าลองน้ำขี้ต้มมันลองน้ำมันหิน
อืม โอ้เนี่ยครับเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะนี่ <laughs>
อันซื้ออันเคยมกอันกินแม่ฮูบ่
อันข้าเจ้าไปหมกกันนะ
เออ
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองดูกัน
ถ้าขายนี่เมื่อแล้ว
นี่ตลาดก็จะเป็น อย่างนี้นะครับประมาณนี้แหละ
เราไปอยู่พุ่น
หมักเกี้ยงกาสี อ่ะเดี๋ยวดูไปก่อนมีอะไรน่าสนใจ อันนี้เป็นหวายเนาะ อันนี้หวาย โอ้ ก็มีผักปลอดสารพิษนะครับส่วนมาก มีป่าอย่างนี้นะ
มาคันมาแล้วก็เอามาเลี้ยงว่า
ฮะ
ประพันธ์
ป่าพัน
ลูกติดต่อ
ป่าพันห้วย ป่ามันคือได้ไต่แต่น้อยแท้
ไอ้ ถามว่าผู้เดอสี่ผู้เดอสี่ว่าตัวบ่
มึง
ว่าโตมาเอาไปดอกมา
อืม เขาไปเฮ็ดจะได้เอา
พวงเหเอา
โอ้เสียดู ขอสมหน่อยเด้ออันอันเดียวกันวะเนี่ย
อันนี้มันเป็นขวกอันนี้มันเป็นปลาหลดเจ้า
อันนี้ปลาหลด
ตัวนี้ปลาหลด
อันนี้ปลาหลด
เจ้า
อันนี้ล่ะ
อันนี้เป็นเป็นเป็นอีหวกนะเป็นหวกแบบตัวใหญ่
โอ้เป็นหวกเป็นหวก ป้าดหวกอยู่ไหนมาตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่มันอยู่ห้วยน้อย
นึกไปได้ปะ
ปะโต
ของนางลาโอบุฮูก็สวัสดีว่ากินเสาหา เจ้าของจะไปเด้อ
เนี่ยครับ เป็นอาหารพื้นบ้าน ปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษเพราะว่ามันอยู่ตาม
อันนี้ปลอดแบบปลอดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับไม่ใช่ว่าปลอดแบบว่าที่เขาเลี้ยงนะมาจากแหล่งธรรมชาติเลย โอ้เขาให้เลือกด้วย เลือกเอาตัวงามๆ อืม ป่ะเดี๋ยวชมต่อก่อน มีอะไรมั่ง ก็เป็นตลาดบ้านๆนะครับที่ชาวบ้านเขาเอา ของมาขาย อันนี้ก็สิเป็น มะ มะอือมันบ่ มะอือน้อยอ๋อ มะอือน้อย มะแข้ง บักฮงหัวปี อันนี้ก็เป็นไข่คือกันติ
เออเป็นไข่
เออมารอบนี้เห็นแบบนี้ไหมมารอบก่อนนี้เห็นแต่เท้า
อันนี้ทุบแล้ว
เขาต้องมาล้างมาทุบ
ล้างจะมาหาทุบแล้วแม่ทุบสี่บาท
โอ้ เดี๋ยวก็เอาไปมกวะนี่
ไปมกไปไล่ตึมก้อนยันขี้ฝุ่นตกเข้าแม่แบก
อ๋อ
เออมันซี่ซื้อ
ผ่านกรรมวิธีทำความสะอาดก่อน โอ้คัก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 งวดก่อนมาเห็นแต่เทาเนาะมีแต่เทางวดนี้มีใคร
เอาดู
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวส้มก่อนแม่เลาะก่อน โอ้เช้าเช้ามันก็จะหนาวนะครับ แล้วก็ พอตกสายๆอากาศก็เริ่มอุ่น เอาแล้ว นี่ อันนี้ตัวอย่างเนี้ย
ตัวจอน
อันนี้กระจ้อนเนาะ
แม่น
กระจ้อน
อันนั้นตัวหอกตัวแห้งอันนั้นตัวหอกอันนั้นตัวหอก
อันนี้ก็ฮอก
แม่นอันนั้นเกีย
อันนี้เกียร์ โอ้ยเกียร์ดังวีก
เกียร์แต่มีบุบิกอันนี้นะ
โบวีกว่า
เกียร์ดำมิกตัวน้อยๆเออ
เหรอ แต่แต่มันนั่นเป็นเกียร์คือกันแต่มันคนละพันเนาะ
แม่มันมีมันมีลายพันธุ์นี่มีตัวน้อยๆทอดพวกมือมีมีตัวอันมันมีตัวหนึ่งรุ่นหนึ่งคนๆยาวๆมีสี่ห้าแนวนะ
โอ้ อันนี้นกกระจิบนกกระจอกอะไรเนี่ยนะ
อันนี้นกปีดน้อยโมเมนนกกระจอกนกปีด
นกปีดว่ะ
แม่นกปีดน้อยนกปีดนกปีดกินข้าวนะนกปีดกินข้าวกลางนานะ
โอ้ ไปขี่ขโมยไปหูดห่วงเขาเขานะ
เออ
โอ้ดูครับมีหลายอย่างหลายแนว อันนั้นก็แมงกีซอนกีซอนเนาะ
แม่นพี่โซน
ไหนนี่กิมิดูนี่ อุ้ย
อันอันนี้กบกบกบห้วย
กบห้วย
แม่น
เฮ้ยมันบ่คือกันกับกบทั่วไปวะ
บ่
โอ้กบห้วย
มันบ่คือกบนามันไปกินนั่นบ่อยๆกบนา
มันสิคือกันกับพวกกบหินบ่
แม่นมันมีมันมีมันมีลายมันมีลายอย่างมันมีลายแนว
โอ้ อันนี้เขาไปหามาจากนี่เลย
ห้วยห้วยนำเป็นห้วยน้อยๆนะห้วย
โอ้โดยโดย
มันอยู่น้ำห้วยอันนี้นะ
โอ้อาหารพื้นบ้านนะครับ
น้ำแม่น้ำแม่น้ำใหญ่ๆมันจะบ่มีมันจะอยู่น้ำ
มันอยู่ในแม่น้ำน้อยๆห้วยน้อยๆเออถ้าแม่น้ำใหญ่มันบ่อยู่มันว่ะ
น้อยแม่น้ำห้วยน้อยห้วย
กบหินนะครับนะ
กบหินกบห้วยไหมล่ะบ่
กบหินกบห้วย ป๊าดอันนี้ได้หลายว่ะกระจ้อนกระหอก ได้หลายบักแฮง
มันมันลายลายซื้อนำลายคนมามาโฮมกันมันผู้ละได้ผู้ละสองสามตัวแม่น
อ๋อคนคนเออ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 
มันผู้หนึ่งมันก็บ่ได้หลายปานนั้นดอก
เขาเจ้าไปใส่กับว่ะ
แม่นไม่ใช่กับแม่นะ
ป๊าดเกียร์นี่เขาเจ้าเฮ็ดจังไดจังไดมัน
เดี๋ยวนี้เขาเจ้าเป็นเขาเจ้ากลางมองเออ
กลางมองวะ เออว่ะ มันหน่อยๆเด้มัน มันนั่นเรดาร์มันดีคืออย่างเด้อันนี้มันบ่ได้ต่ำง่ายๆโอเคเดี๋ยวขอส้มตลาดก็เด้อ ขอบใจหลาย นี่ครับ ผักพื้นบ้านทั่วไปนะครับตามรั้วตามสวนนี้ก็เป็นเครื่อง ครัว ผักที่ใช้ในครัว ตลาดเล็กๆทางรถไฟเห็นไหมครับรถไฟลาวจีนนะวิ่งอยู่ข้างบนนะครับนะ เขาจะ ทำสะพานยกต่างระดับ ก็วิ่งจากเวียงจันทน์ถึงนู่นนะประเทศจีน เป็นเมืองเล็กๆที่น่าอยู่นะครับเมืองที่นี่ ผมต้องกลับมาทำ คลิปอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยของจะเยอะกว่านี้ รอบนี้ไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าคลิปนั้นโดนลิขสิทธิ์ไปเรียบร้อย คลิปนี้ผมจะเร็วๆไม่ไม่ไม่ใส่เพลงแล้วไม่ไหวแล้ว อันนี้ก็สิเป็นพริก มาเอ้ยไม่ใช่ ว่าว่ามันบอกเผ็ด <laughs> มาก็ยังไงไอ้ เขาเอิ้นยังนะ มักปุ้ง เอาไปซุปว่ะ โอ้ เออเหลียวมาไก่เนาะวานมักเผ็ดเนาะ ก็จะเป็นตระกูลประเภทถั่ว นะครับ ไปเดี๋ยวดูกันต่อ นี่ไง ส่วนมากจะเป็นผักนะครับที่นี่ ก็จะเก็บ บางคนก็ปลูกตามหัวไร่ปลายนานี่แหละ นะฮะ ขนาดสายๆถ้ามาเช้ากว่านี้จะเยอะกว่านี้นะนี่ นี่ทางนี้ก็มี เจออีกแล้ว กระหอก กระจ้อน กระหอกมันใหญ่กว่านี้ว่ะ โอ้ อันนี้กระจ้อน โอ้อันนี้เขาเจ้าก็สิไปใส่บ่วงเอาคือกัน อืมเอาไปลาบเอาไปลาบแบบนี้ เสาห้าพันกีบ ไม่แพงนะครับถ้าเกิดเป็นบ้านเรานี่ยังแพงนะนี่ อันนี้ก็เป็นปลาย่าง ปลาย่างปลาย่างเดี๋ยวจะพาไปดูของของดีไปจิมมี่เรา วันนี้มี องครักษ์น้อย จิมมี่ เออ <laughs> มีองครักษ์น้อยพามา ดู อ่ะเดี๋ยวทุกคนเคยเห็นไหมแบบนี้ครับ จะพาดูนี่ อย่างนี้เขามีขายนะครับนี่ อันนี้อันนี้ไม่อ่อยไฟเนาะ เนี่ยนะ ไม่แปลกเออจิมมี่บอกว่าไม่แปลก เออมันทำไมชื่อแปลกเพราะมันแปลกหรือเปล่า นี่ที่เป็นเป็นไม้อ่อยไฟได้นะครับทุกคนดูมันจะมีน้ำมันนะนี่ นะ จะมีน้ำมันเนี่ยเขาจะทำซิกๆน้อยๆแค่นี้ เล็กๆแล้วก็จุดไฟ เวลาจะจุดเตานะฮะ เขาเรียกไม้แปลก มันก็ อัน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 นี้มันยังกันนะ
สคาน
สคาน
ใส่ออลาม
เอาไปใส่ยังนะ
ออลามบอดออลามฮอก
อ๋อ
ใส่หมกไข่ก็ได้ มันเป็นออกไปเผ็ดเผ็ดหืนๆหน่อยนึง
ออกเผ็ดๆอ๋อมันเป็นเครื่องปรุงนี่นะ
เผ็ดหืนๆหน่อยนึง
โอ้ใส่ ใส่ใส่ลาบจังสิบ่ โอ้ ไม่ไม่อย่างนะเขาเขาเอิ้น
แม่แม่ สะข้านเนาะ สะข้าน
สักคาน ดูนะครับ ถ้าเกิดว่า
แซ่บก็มันมักเป็นหึ่นๆหน่อย
ขูดขูดใส่เนาะคือมันจะคือเขาใส่บักแข้งนี่วะ
แม่แล้ว
เออว่ะมันทำให้รสชาติมันแปลกไปอีก
เปลือกมันออก
ขูดเปลือกออกโอ้ เนี่ยครับพามาดูถ้าคนที่เป็นคนแก่โบราณจริงๆเนี่ยเขาก็จะเคยเห็นนะครับ คนรุ่นใหม่นี่ไม่รู้หรอก ไม่อย่างนี้แม่หมกยัง
หมกปลาแดกเครื่องหมกไข่หมกร้อน
อันนี้หมกปลาแดกเครื่อง
เจ้า
เอามันใส่ยังไงปลาแดกเครื่อง
มันมีอะไร หัวข่าผักบัวผักเทียมซี้นหมูไข่
เอาเราก็ใส่ต้นปลาแดกลงไป
แม่นแม่นแหละอันน้ำปลาแดกยัดเซอร์ อันน้ำมันใส่
มีมีโตมันนำปะ
บ่ใส่โตมันมันกลาง มันกลาง
โอ้ปั้นเอาแต่น้ำมันใส่
แม่นแหละ
ปกติแล้วก็สำคัญว่าเอาไข่มาปรุงน้ำปลาแดก
แม่นแหละ
เออ นี่นะครับเขาทำเป็นหมกแบบนี้
นี่เนาะค่ะ
แม่ยำเศร้านี่แม่มาแต่เศร้าเลยว่ะ
เช้า แต่ห้าโมง
ห้าโมงเช้าเลย
พวกมาส่งกันสามโมงเขามา
เออ
จูบไม่ตู้นี่แหละห้าโมง
เออ <laughs> มันหนาวเนาะมันเย็นเนาะยามเช้านะ
คือไม่ได้อันนี้บ่ได้มาขายส่งขายให้คนทำนะกิน
โอ้โดยโดยโดย
อยู่ขายส่งเขาเมื่อหมดแล้ว
โอ้ผู้ขายส่งเขาเมือแล้ว
นั่นแหละอยู่ขายส่งเขาไปเลาะ บ้านนอกพูน
อันนี้เขาก็ฮับไว้ก็อยู่กับตลาดเลย แม่เหล่าโทวะเนี่ย
บ่แม่นน้ำมันหมู
โอ้ฮะ
น้ำมันหมู
น้ำมันหมูนะครับแม่บอกว่าน้ำมันหมู โอ้ยเห็นว่ามันเหล่าโทเกลือมันซิมตัวนี้เนาะ
ถ้าบอกสู้ให้ขายนะอยู่เฮานี่
นี่แหละ อันนี้ไปจีนหมูมา แต่ว่าอากาศมันเย็นเนาะ
นั่นแหละ
มันก็สิแข็งแน่ น้ำมันหมูร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ขอบใจหลายแม่ขอส้มอีกเนอะของจากท้องไร่ท้องนาเนี่ย มาขายกันได้ เอาง่ายๆปลูกพริกอะที่นี่นะครับ ที่บ้านจิมมี่นี่ปลูกพริกนี่บ่ได้ไปหดน้ำเลยเนาะจิมมี่เนาะ เออสบายนะครับ ขุดหลุมเอาเบี้ยลงไว้แล้วอยู่เลยปล่อยไว้อย่างนั้นเลยเขามันก็อยู่ได้นะปุ๋ยก็ไม่ต้องใส่ ปลูกครั้งเดียว นี่นะครับ ก็ขนาดสายๆนี่ก็ คือบางคนเขาตื่นเช้ามามันมันหนาวเนาะเขาก็จะมาตอนสายกัน สำหรับคลิปนี้นะครับเอาพอประมาณนะครับ เราสองคนก็เลาะ เดี๋ยวเสี่ยจิมมี่แกหิวขนมแล้ว ต้องไปหา หาขนมกินก่อน นะพามาดูผมคลิปที่แล้วมัน มันติดลิขสิทธิ์นะครับผมต้องมาทำใหม่ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ฝากติดตามด้วยแล้วกันไทยอินเตอร์ ออนทัวร์จิมมี่ ลาพี่น้องสวัสดีครับบ๊ายบาย